ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาพาชม อินทผลัมน้อยของเรานะครับ ที่เพาะกันไว้ อันนี้ได้ประมาณ สิบสามเดือนเก้า ก็อยู่ หนึ่งเดือนนะครับ อันนี้ สองเดือน เดี๋ยวนี้เดือนสิบเอ็ดนะครับ และระยะเวลาสองเดือนโดยประมาณนะครับ นี่ก็จะ ก็ต้นก็ ต้นก็โตนะครับ โต ดูเทียบกับมือ อันนี้สูงประมาณนี้เลยนะครับ รุ่นนี้อยู่ประมาณ สองเดือนนะครับ ที่เราเห็นอยู่ อยู่ประมาณอันนี้ แถวละประมาณ น่าจะได้อยู่ประมาณห้าร้อยต้นนะครับ ส่วนไอ้ที่ยังไม่เกิดเนี่ย มันจะเป็นอัชวานะครับ อัชวา เขาเรียกผลไม้ของ พระเจ้า อัชวา ลองชิมแล้วรสชาติอร่อยมากครับ อัจวานี่มันเป็นผลไม้ ในตำนานนะครับของศาสนาอิสลามนะครับ ซึ่งก็จะ สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นบาฮีนะครับ อันนี้พันธุ์บาฮี บาฮี นี่ประมาณสองเดือนเหมือนกันนะครับ สองเดือน ตัวนี้ ก็จะอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง นะครับ ต้นก็โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราพามาดู เห็นหลายๆคนทำได้ต้นแฝด อันนี้ก็น่าจะเป็น อุ้ย <laughs> ไม่แฝดแล้วครับ เน่าแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ต้น พันไม้ของเรา นะครับ ที่เราเพาะไว้ ใครสนใจก็สั่งจองได้นะครับ ไม่หวงครับ แบ่งๆกันไป แบ่งกันใช้ แบ่งกันดูแลนะครับ อัตราการงอกที่เราเพาะก็อยู่ประมาณสัก น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันมันงอกหมดแหละครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า บางทีมันก็เกิดมาแล้วมันก็เน่าครับ ลักษณะของการเน่า ข้อควรระวังในการทำก็คือ อย่าให้มัน เจอฝนนะครับ ถ้าเจอฝนแล้วมัน ทำให้เน่า เพราะช่วงนี้ฝนตกเยอะมากครับ ประมาณสองเดือน อันนี้รุ่นสองเดือนเนี่ยนะ คือช่วงนั้นน่ะ ตกอยู่เป็นเดือนนะครับ ผมต้องหาผ้าใบคลุมก็ก็คลุมได้บ้างไม่ ไม่ได้บ้างครับ เพราะมัน ฝนมันตกเยอะครับ เราสู้มันไม่ไหว เอาสวยงามครับไว้รออีก รุ่นสองเดือนนี่ใบ ใบที่สองเริ่มจะออกแล้วนะครับใบที่สองเริ่มจะออกแล้วเนี่ยครับ เริ่มออกใบที่สองแล้ว ถ้าออกใบที่สองมาก็ต่อไปก็จะเป็นใบขนนกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูอัปเดตกัน ครับ จากที่เราชมแล้วเรามานั่งเล่าการดูแล อินทผลัม วัยเด็กๆของเรากันนิดนึงนะครับ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากครับหลังจากที่เราเพาะเมล็ดอย่างที่ที่ วิธีการ ดูแลต้นอินทผลัม ไม่ยากครับหลังจากที่เรา เอ่อเอาเริ่มเริ่มเริ่มจากเพาะเมล็ดเนาะต้องย้อนกลับไปดูคลิปแรกครับ วิธีที่เราเพาะเมล็ดก็คือเอาน้ำเอาเมล็ดแช่น้ำ อย่างน้อยนะครับสามวัน พอสามวันเสร็จทุกวันนะครับ เราจะเปลี่ยนน้ำทุกวัน นะครับเปลี่ยนน้ำออกทุกวันแล้วก็ เหมือนล้างเมล็ดนะครับล้างเมล็ดให้สะอาดมันจะมีเชื้อราอยู่ ถ้าเราไม่ล้างเมล็ดมันก็จะทำให้เกิดเชื้อราเราแช่ไว้อย่างน้อยสามวันหรือสี่วันก็ได้นะครับ ก็เราก็จะไปใส่ ในกล่องห่อผ้าหรือกระดาษทิชชู่ไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอามา ห่อไว้ประมาณสัก จนกว่ารากจะงอกครับ จนกว่ารากมันจะงอกออกมา สำหรับผมแล้วคือไม่ต้องรอให้รากงอกเยอะครับ เพราะถ้ารากมันงอกเยอะผมทดลองแล้วถ้ารากรากมันงอกยาวๆเนี่ย เราจะเอามา เอามาเอามาลงถุงอะ มันจะทำให้รากมันหักได้ ผมพอมันออกตุ่มแล้วผมก็จะเริ่มเอามาเพาะเลย มันจะง่ายกว่ามันโอกาสเสียหายมันไม่มีผมผมทดลองแล้ว อย่างฝั่ง ฝั่งนู้นนะครับที่ที่ เล็กสุดทางนู้นน่ะ คือผมเนี่ยเพาะตอนแบบ เม็ดที่แบบยังเล็กๆเลย พอออกตุ่มขาวๆผมเริ่มเอามาใส่เลย ก็จะไม่ค่อยเสียหายนะครับมันมันไม่ค่อยเสียหายเพราะว่ามัน มันไม่ รากมันไม่หักอะ แต่อันเนี้ยมันก็จะมีบ้างครับชุดเนี้ย ชุดนี้ที่ผมเพาะเนี่ยชุดนี้นะครับเนี่ยชุดนี้นะครับที่ผมเพาะเนี่ยมันจะรากมันจะหัก เพราะผมปล่อยให้รากมันยาว เพราะฉะนั้นวิธีที่เพาะที่ดีที่สุดก็คืออย่าให้รากยาวพอรากออกมาแค่มองเห็นรากนิดเดียวก็เริ่มเอามา เพาะเลยเอาลงถุงเลย แล้วก็เอาดินกลบนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเจริญเติบโตง่าย ไม่ไม่มีโอกาสเสียหายนะครับอันเนี้ยที่มันเสียหายเยอะเพราะว่า มันเกิดจากตรงนี้แหละครับเกิดจากวิธีที่ผมเพาะคือเอารากมันยาวเกินไป แล้วรากมันหัก เวลามาใส่ถุงนะครับ อันนี้ก็วิธีการหนึ่งแล้วก็หลังจากที่มันที่เราใส่ถุงแล้วก็คอยรดน้ำครับ ทุกวันครับผมรดครั้งเดียว แต่ช่วงนั้นช่วงที่ผมเพาะมันก็จะเป็นหน้าฝน แต่ผมว่าเขาคงรดให้มันมันชุ่มชื้นแหละให้มันดู ชุ่มอ่ะไม่ให้มันโชกนะครับชุ่มไม่โชกนะครับ ก็ประมาณนั้น วิธีการดูแลก็เราก็จะมาให้ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมน ยาฆ่ายาไล่แมลงนะครับ เป็นพวกยาฆ่าเชื้อรา ก็ประมาณเนี้ยครับอาทิตย์ละครั้งนะครับอาทิตย์ละครั้งก็ ฉีดฮอร์โมน ฉีดยาไล่แมลง ฉีดยา กันเชื้อรา นะครับ ก็ประมาณ คือถัวเฉลี่ยก็คือผมผมจะฉีด ครั้งละอย่างนะครับก็ประมาณสามวันครั้ง วันแรกก็ฉีดฮอร์โมน สามวันแรกหลังจากนั้นวันแรกนะครับเราจะฉีดฮอร์โมนหลังจากนั้นอีกสามวันเราก็จะฉีด เชื้อรา แล้วก็หลังจากนั้นไปอีกสามวันเราก็จะฉีด ไล่แมลง มันก็จะอยู่ประมาณสัก เก้าวันต่ออย่างประมาณนี้ครับ ก็จะพยายามให้มันอยู่ประมาณนี้ถ้าทำได้นะครับ บางทีเราก็ ทำไม่ได้มั่งอะไรมั่งมันก็ก็ทำใจนิดนึงแบบแต่ระบบน้ำผมจะให้เป็น สปริงเกอร์อย่างนี้นะครับเนี่ยสปริงเกอร์คืออย่างที่มองเห็นหัวสปริงเกอร์นะครับ ผมก็จะให้เป็นสปริงเกอร์ ตั้งเวลาเลย ผมไม่ต้องมานั่งคอยรด ตั้งเวลา ให้มันรดอัตโนมัติไป นะครับ ก็ คงพอได้นะครับคงพอได้ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่าต่อว่าเราจะทำยังไงกับ อินทผลัมที่มันโตขึ้นมานะครับ สวัสดีนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับจะได้อัปเดตข่าวสารข้อมูลให้ ทันเหตุการณ์นะครับ ถ้าผมลงคลิปแล้วก็จะได้มองเห็นว่าเฮ้ยมันจะอัปเดตอะไรบ้าง มีหลายอย่างนะครับที่ทำอยู่ก็อินทผลัมมีกล้วยนะครับ กล้วยกล้วยหอมทองกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับกล้วยไข่ก็เป็นแปลงทดลองที่ผมเคยลงคลิปไว้ ก็เดี๋ยวว่างก็จะมาอัปเดตกันให้ฟังเรื่อยๆแหละครับกล้วยมั่งอินทผลัมมั่ง แล้วก็มีมันญี่ปุ่นนะครับมันญี่ปุ่นที่กำลังทำอีกโปรเจกต์หนึ่งเหมือนการทดลองครับเตรียมตัวเพื่อจะไปทำเกษตร พักผ่อนนะครับพักผ่อน ยังไงฝากกดติดตามฝาก Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวจะมีดีๆมีอะไรดีๆก็จะมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม